จนต้องอดอาหาร ก็ดูพ่อแม่ที่ใช่ไหมล่ะแม่ก็ขาเป๋ก็ข้างหนึ่งพ่อก็มือหยิกเข้างอเข้าเพราะเป็นอัมพฤกษ์แม่เป็นอัมพาตขาข้างหนึ่งเป๋แล้ว ถ้าว่าอัมพาตไหมอัมพาต ถ้าจะว่าเส้นเลือดในสมองตีบก็ไม่ใช่ เพราะยังเป็นปกติอยู่แต่ช่วงที่ท่านเป็นนี่ปากเบี้ยวเข้าไป นี่ก็เป็นแบบนี้แหละเป็นแบบเดียวแบบเดียวกันกับแม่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 คำแก้วนี่แหละแม่ตุ๋ยนี่แหละแต่ว่าไม่ไม่แรงไม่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 ได้ล้มหมอนนอนเสือนะ ก็พอไปได้เอาไม้เท้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแบบเดียวกันนี่แต่ว่ามือไม่เป็น มือมีแรงกว่านี้ แต่ว่าปากเบี้ยวไปข้างหนึ่งช่วงที่จะเป็นตาก็ เป๋ไปด้วยกันกับปากเบี้ยวไปกินน้ำไม่ได้มันไหลออกกินน้ำไม่ได้ไหลออกที่เป็นแล้วก็พาแม่ไปหาหมอ พอแม่พาไปหาหมอเขาก็ไม่ได้บอกว่าโรคอันนี้นะสมัยก่อนนะ